ก็กลับมาสู่โหมดปกติของพี่กายกับน้องเกลอีกแล้วนะครับ อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ที่ร้านต้นไม้กับคุณแม่ เรียนออนไลน์ เล่นเกม ดู YouTube ดูการ์ตูนนะฮะ อยู่ได้ครับทั้งวัน ไม่ดื้อไม่ซนครับ อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์สบายๆครับ คุณพ่อก็ไปทำงานข้างนอก คุณแม่ก็ขายต้นไม้ เด็กๆก็อยู่กันเพลินๆแบบนี้แหละครับ กลับมาสู่โหมดปกตินะครับ หลังจากปิดร้านต้นไม้มาเกือบเดือนนะครับ พอเล่นเกมเพลินๆ ตกเย็นก็จะขอไปรดน้ำต้นไม้ เด็กๆจะชอบมากครับ กิจกรรมรดน้ำต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเย็นๆเราไปดูเด็กรดน้ำต้นไม้กันครับ
กดหนัก
เป็นเวลาที่เด็กๆรอคอยนะครับ เป็นเวลาที่เด็กๆรอคอยรดน้ำต้นไม้ช่วยพ่อ มา น้องเกลไหวไหมครับลูก น้องเกลไหวไหมครับ โอ้ น้องเกลรดน้ำต้นไม้ช่วยพ่อ น้องกายไหวไหมลูกไหวไหม
ไหวก็ไหวอยู่แหละโอ้ย
กายรดข้างล่างลูก รดข้างล่างข้างบนหนูก็ไม่ถึงหรอก
โอ้ย
ข้างบนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างบนมันจะสูงนะครับ บรรยากาศร้านนะครับ ข้างบนนี่พ่อแม่รดไปแล้วนะครับ คุณพ่อกับคุณแม่ช่วยกันรดไปแล้ว
โอ้ย
หนูกายหนูเกลรดข้างล่างลูก ไปรดข้างล่างลูก
รถมันล่าง
น้องเกล น้องเกลรดทางนี้ลูก ทางนี้ ทางนี้ มา
โอ้ยด้วย
น้อยไปเปล่า น้อยไปไหม กายรด เกลรดไม่ลงต้นไม้เลยลูก
ใช่เดี๋ยวต้นไม้มันก็เหี่ยวตายไปหมดอะ
เกลรดลงไปในพื้นน่ะ รดลงไปในหินน่ะ รดไม่ลงต้นไม้เลย
กินน้ำหมอ มันจะกินน้ำหมอ
กินน้ำสิครับ ต้นไม้กินน้ำครับ เกลรดแม่นๆหน่อยสิลูก
ใช่รถแม่นแม่นอย่างหนูรถแม่นมาก
น่ะ ดูสิครับ ดู เทลงพื้นจะเป็นส่วนใหญ่ ลงให้ลงกระถางสิครับลูก
หนูยังหนูลงกระถางอยู่นะ
ให้ลงกระถางอย่างพี่กายเนี่ย ดู รดให้ลงกระถางอย่างพี่กายเนี่ย เนี่ยดูพี่กายเป็นตัวอย่าง น้องเกล มาดูพี่กายมา ดูพี่กายรดนี่
มีกระถางเป็นบางอันน่ะดูดิ
เห็นไหม พี่กายรดเห็นไหม
มีกระถางเป็นบางอันนี่อย่างนี้ไง
ใช่ใช่เก่งมากลูกเก่งมากอย่างนั้นเก่งมาก
อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น มีกระถางเลย
น้องกายสอนน้องด้วย อันนี้มันแห้งลูก อันนี้มันแห้ง
โอเคหนูสงสารมัน
อันนี้ต้นลีลาวดีนะกาย
หนูสงสารมันขอลดหน่อยนะ
รดเลย อันเนี้ยเขาเรียกต้นลีลาวดีนะ
อ๋อเป็น
ไปตักน้ำมาอีก ไปตักน้ำมาอีก นี่ตรงนี้ลูก ตรงนี้
อ๋อตักน้ำมาอีก
น้องเกลไหวไหมคะลูก ไหวไหมคะ ไม่ไหวเหรอ ไม่ไหวอะไรรดสองทีเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวไม่ได้ขนมเป็นรางวัลนะ
โอเคนะ
โอเคเหรอ โอเคต้องรดเยอะๆดิ
จะไป
ไหวไหมแค่ลูกไหวไหม
ไหวอยู่
อ่ะตัก
ไหวอยู่โอ้ยโอ้ยแขนจะหักกูแล้ว
ไม่ต้องตักเยอะกายตักแค่นิดเดียวพอหนูตัวเล็กอยู่ อันนี้ดูการเติมน้ำนะครับ ดูการเติมน้ำดูซะก่อนเป็นไงครับโอ้ทำไมหนูเอาเต็มถังเลยอะลูก
โอ้โหโคตรอึดเลย
เอานิดเดียวพอ หนูเกลหนูเอานิดเดียวพอลูกหนู ลนแม่นๆหน่อยลดแม่นๆหน่อย
มาก
นี่หนูนู่นอันนี้แห้งเลยนี่อันนี้ใบเงินนะดูลดต้นละนิดต้นละหน่อย แล้วต้นไม้มันจะอิ่มเหรอลูก ลดให้ได้เยอะๆหน่อยสิครับ นี่อันนี้ยังแห้งอยู่เลยหนูเกลนี่อันนี้ลีลาวดีลูกลีลาวดี โอ้ไม่ต้องสายเป็นงูอย่างนั้นเราไม่ได้เล่นสงกรานต์ลูก เราไม่ได้เล่นสงกรานต์นะ เรา รดน้ำต้นไม้นะลูก
เท่มากเลยท่าเหมือนท่ายืน
ปากนี่ยังขนมอยู่เลยนี่สดๆร้อนๆเลยปากเนี่ย นะ อ่ะต้นลีลาวดีอีกแล้ว วนไปวนมาอยู่แค่สองต้นเนี่ย อ่ะ เก่งมากลูกเก่งมาก เอามาดูพี่ไก่มั่งดูพี่ไก่มั่งพี่ไก่รดอะไรอยู่ นี่พี่ไก่รดต้นบอนกระดาษนี่ลูกนี่
ไหนไหนต้น
บอนกระดาษบอนกระดาษ
ไหนไหนไหน
อันนี้คือบอนกระดาษพ่
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อย่าไปรดที่ใบรดที่โคนนี่ลูกอ่ะ เก่งมากลูก ลูกกายจำชื่อไว้นะเขาชื่อต้นบอนกระดาษ
อ๋อตัวนี้มันแบนๆใช่ไหม
ใช่เป็นแบนบอนกระดาษเขาเรียกบอนกระดาษ
อ๋อแล้วมันออกบนเลยใช่ไหม
นี่อันนี้เรามีไอ้นี่ด้วยไปป้องกันโควิด
ไหนอะไร
นี่ ฟ้าทลายโจรหนูรดฟ้าทลายโจรหน่อย
อ๋อ
ฟ้าทลายไม่ใช่นะมันหญ้าลูก เล่นมุกป่ะเกลเล่นมุกป่ะ
ตัวนี้ใช่ไหม
อันนั้นมันหญ้าลูกเล่นมุกหรือเปล่า
อ๋ออันนี้
นั่นแหละฟ้าทลายโจรลูก
จัดไป
อันนี้ไปกินแก้โควิดนะ รักษาโควิดได้
นี่จัด
นี่ข้างในต้นหนึ่งข้างในต้นหนึ่งเกลไม่เอาไม่เล่นมุกลูก
โอเคข้างในนี่
เก่งมากลูกเก่งมากเก่งมาก ไปตรงไหนต่อ ไปตรงไหนต่อ ตรงนู้นบ้างไหมตรงนู้นบ้างไหม
ไปตรงนู้นไปตรงนี้ใหม่
ตรงไหนต่อตรงไหนต่อ
อ้าวอันนี้ก็ต้นใบเหมือนกันเนี่ย
อันนี้บอนกระดาษไงลูกที่พ่อบอกอ่ะบอนกระดาษ
อ๋อมันกระดาษเหมือนกันใช่ไหมแต่
คุณเกลทำไมรดรองเท้าตัวเองอะลูก เดี๋ยวคุณแม่ก็บ่นอีกอะ นี่รดตัวนี้มั่งรดตัวนี้มั่งรดตัวนี้มั่งตัวนี้มั่ง เก่งมากลูกเก่งมาก เก่งมากลูกเก่งมาก ฝึกไว้นะ ไปโตขึ้นจะได้ช่วยพ่อกับแม่รดต้นไม้ทั้งร้านเลยเนาะ ต้นนี้มั่งต้นใบทองมั่งใบทอง รดที่พื้นนี่รดที่พื้นนี่รดที่พื้นรดในกระถางนะลูก เก่งมากเก่งมาก โอ้โห เก่งมาก โตขึ้นหนูจะเป็นชาวสวนหรือว่าเป็นเจ้าของร้านต้นไม้
หนูเป็นร้านต้นไม้
โอ้หนูกายอย่าตักเยอะสิลูกตักให้พอประมาณนี่อันนี้รดอันนี้
หนูคิดรถนี้เยอะเลยไหม
อันนั้นอ่ะ เก่งมาก
รดดีเยอะๆที่สุดเลย
เอาเก่งมากครับเก่งมากเอาน้องเกลไปไหนแล้วน้องเกลไปไหนแล้ว
อ๋อน้องเกลกำลังเติมน้ำอยู่ตรงนู่นน่ะ
ตรงไหนต่อต้นไหนต่อ
เอาต้นนี้ต่อครับ
เก่งมากเกลมาทางนี้ลูกเกลมาทางนี้ เกลทางนั้นรถไปแล้วมาทางนี้มั่งลูก น้องเกลเดินอยู่นู่นนะครับ ไหวไหมน้องเกลไหว พื้นถนนไม่ต้องรดครับลูก พื้นไม่ต้องเกลต้นกระถางเปล่าก็ไม่ต้องรดลูกไม่มีประโยชน์ครับ ไม่มีประโยชน์ไม่ต้องรดกระถางเปล่าอ่ะ เออ มารดที่มีต้นไม้ลูก อ่ะเดินมาเดินมา อ่ะเดินมานะเดินมาอ่ะ ปุ๊บไหวไหมไหวไหม ไหวไหมเอาไปรดตรงพี่กายนู่นไปรดตรงพี่กายนู่น
อันนี้ก็จะเหยียบใบแล้วเนี่ย
อ่ะรดตรงพี่กายนู่น เออ เก่งมากครับเก่งมาก
ไม่ตายแล้ว
อ๋อมันตายแล้วเหรอมันเหี่ยวดิ
เออใช่
ก็เราไม่ได้มาร้านหลายวันนะลูก
ก็
เราป่วยเนาะเราปิดร้านมาหลายวัน
ไม่ตายแล้วหนูรดน้ำต้นไม้ให้เยอะๆเลย
น้องเกลบอกว่าไม่ตายแล้วถ้ารดเขาก็จะไม่ตายแล้วใช่ไหมเกล ไม่ตายแล้ว อ๋อน้องเกลเขาบอกว่าถ้ารดก็คือจะไม่ตายแล้ว
อ๋อหนูรดเยอะๆเลยมันจะได้ไม่ต้องเสียชีวิต
ไปรดในกระถางบัวด้วยครับเป็นไง กระถางบัวที่มันมีน้ำเต็มอยู่แล้วน้องเกลก็ไปรดอีก
จะได้มีน้ำเยอะๆขึ้นใช่ไหม
หมดยังน้องเกลน้ำหมดหรือยัง หมดหรือยัง หมดหรือยังนู่นพี่กายไปตักน้ำอีกแล้ว อ้าว ตักน้ำอีกแล้ว อย่าวิ่งลูกอย่าวิ่งเดี๋ยวล้ม กายพ่อบอกว่าไม่ต้องตักมาเยอะถ้าตักมาเยอะหนูถือไม่ไหวนะเดี๋ยวแขนหักนะ
หนูถือไว้อยู่
เรายิ่งหายป่วยอยู่เพิ่งหายป่วยอยู่ ตักน้อยๆก็พอลูก
เดี๋ยวนี้ไม่ได้รดใช่ไหม
รดไปแล้ว
รดไปแล้วเหรอ
ตรงนั้นอย่าไปเลยลูกมันเฉอะแฉะมาทางนี้ดีกว่านี่ทางนี้ดีกว่า
เอาแล้วไหนที่หนูยังไม่
ทางนี้ดีกว่าอันนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่เหรอ
เออเก่งมากลูกโอ้ดูน้องเกลดิถือจะไม่ไหวอยู่แล้ว ทำไมจะต้องตักทีละเยอะๆลูกพ่อบอกแล้วให้ตักนิดเดียว ถือจะไม่ไหวอยู่แล้ว อ้าวงงครับงงรดแล้วรดอีกรดซ้ำรดซ้ำไปซ้ำมาอ้าว ดูหน้านะครับตั้งใจมาก ตั้งใจมากขนมยังติดปากอยู่เลย เออเก่งมาก
จระเข้หน้าตาเหมือน
พอหรือยังครับลูก
เลย
พอหรือยัง
พ่อต้นไม้เหมือนต้นไม้นี่เหมือนหางจระเข้เลย
ไหนใช่ที่ไหนอ๋อไม่ใช่อันนั้นเขาเรียกว่าต้นงาช้าง
อ๋อ
กายต้องจำชื่อไว้บ้างนะแหละโตขึ้นลูกช่วยแม่ขายของนะช่วยแม่ขายของแล้วเวลาลูกค้าถามว่าต้นนี้ชื่ออะไรกายจะได้บอกถูก อันนั้นเขาเรียกต้นงาช้างนะที่หนูรดอยู่อะ กายพูดสิต้นอะไร
ต้นงาช้าง
ไหนไหนพูดอีกทีหนึ่งต้นอะไร
ต้นงาช้าง
โอเคไหนชี้อันไหนต้นไหนต้นไหนต้นงาช้าง
ต้นนี้ต้นสีเขียวยาวๆนี่
ไหนจับเลยหนูเอามือจับเลยนะที่น้องเกลรดอยู่อ่ะนั่นแหละต้นอะไร
ต้นงาช้าง
เออจำชื่อไว้นะเดี๋ยวเวลาต่อไปช่วยแม่ขายเนาะเวลาลูกค้าถามจะได้ตอบถูก
ไม่เคยด้วยยังไม่เลย โอเค
รถใหญ่เลยนะครับ พอหรือยังพอหรือยังเย็นแล้วนะกลับบ้านกันดีกว่าไหม
ไม่พ่อบอกว่าเย็นแล้วจะได้รดน้ำต้นไม้ไม่ใช่เหรอ
แต่นี่มันก็เย็นมากแล้วลูกกลับบ้านกันไหม
ไม่ ขออีกแป๊บหนึ่งได้ไหม
ขออีกแป๊บเหรอครับ
ใช่
ทำไมกายชอบรดน้ำต้นไม้เหรอ
ใช่ขออีก10 นาทีได้ไหม
อ๋ออีก10 นาทีเหรอโอเคได้ตกลง
ไม่ได้นานมาก ไม่ได้นานเหมือนกัน11 12อะไรพวกนี้
อ๋อได้ได้เอ้ยไปรดขาพี่กาย
โอ๊ย
น้องเกลไปรดขาพี่กายทำไมนี่ไม่เอาอย่าเล่นกันเดี๋ยวไม่เอาอย่าเล่นกันแบบนั้นลูกไม่เอานะ เดี๋ยวมันก็เปิดรองเท้าว่าดินก็เปิดรองเท้ารดต้นไม้สิลูก
โอ้ต้นนี้ก็จะเขียวแล้วนี่ดูดิ
อย่าไปแกล้งกันแบบนั้น
ต้นอันนี้ก็จะเขียวแล้วอ่ะ
ข้างในมันมีหญ้ารกไปหน่อยเพราะว่าเราปิดร้านหลายวันไง
โอเค
เราไม่ได้มาดูแลมัน
ต่อไป
เก่งมากหมดแล้วใช่ไหม
น้ำหมดอีกแล้ว หมดแล้วเหลืออีกจอมนึงอ่ะ
หมดแล้ว
อีกจอมนึงก็มาลบไปต้นที่เหลือคือต้นเนี้ย โดนกัดกินไปเยอะเลย
ใครกัดกิน
น่าจะอ๋อมันอาจจะเปลี่ยนรูปร่างอ่ะเขาเพราะในการ์ตูนนึงเขาบอกว่าต้นไม้เปลี่ยนรูปร่างเพื่อความสวยไง
ต้นไม้ก็ต้องโตขึ้นไงเรารดน้ำใส่ปุ๋ยก็ต้องโตขึ้นไงลูก
มันก็ต้องโตขึ้นแล้วก็ต้องลดการมีความเยอะของต้นไม้ใช่ไหม
ดูการตักน้ำนะครับ ใช่ใช่ใช่
ประมาณนี้พอไหม
พอแล้วพอแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็เดินมาตักใหม่ เนี่ยตรงนั้นยังไม่ได้ลดเลยลูก
แล้วไม่หนักแล้วอ๋อไอ้ต้นตัวนี้เหรอ
มันหนักไหม
ต้นตัวนี้ใช่ไหม
หนักไหมเกล
ไม่ไอ้ก็บอกว่าไม่ มีต้นนี้ด้วย อุ้ยดู
อ่ะรดต้นอะไรอีก
หนูยาวขึ้ น ต้นอันนี้คือต้นอะไรอ่ะ
นั้นต้นไม้ มะยม
อ๋อมะยมใช่ไหม
กายพูด ตาม
มะยมมะยม
มะยมเก่งมากมะยม
อ๋อไอ้ต้นนี้หนูรดน้ำบ่อยๆหนูรดน้ำบ่อยจนไม่อยากรดมันแล้วเพราะว่าพอหนูหยดไป
จำชื่อไว้ จำชื่อ
มันเด้งออก
จำชื่อไว้
หนูรดแค่นี้พอแล้วกัน
ได้ได้ได้
มันชอบออก
อันนั้นต้นมะยมมะยมน้องเกลไปไหนแล้ว
เลี้ยงเก่ง
ถึงไหมเอื้อมถึงไหม
โอ้ยเจอนู่น
ต้นมะยมมันจะได้โตไวๆเนาะเราจะได้มีขาย ต้นลีลาวดีรดอีกไหมเพราะว่ายังรดน้อยไปหน่อยนั้นอะ
ได้ตอนนี้หนูก็เหลืออีกกำนึงอะ อะไร
รดที่ใบเหรอกายไม่รดที่โคนต้นเหรอลูก
ทำไมอ่ะ
รดที่ใบมันก็ออกไปนอกกระถางหมดดิ
อ๋อเหรอขอโทษ
ดูน้องเกลวิ่งน้องเกลวิ่ง
โอ้ย
เดี๋ยวเราก็พอกันได้แล้วมั้งครับลูก
โอเค พอหนูบอกว่าขออีก10 นาทีไหม
อีก10 นาทีกายพูดเป็นอีก10 นาทีเรื่อยๆ อีก10 นาทีเรื่อยๆได้ไงเวลามันก็ต้องเดินไปใช่ป่ะ
ใช่
เดี๋ยวพ่อถามอีกทีกายก็บอกขออีก10 นาที
โอเค
ตอนนี้ป่านนี้เหลือ5 นาทีแล้วมั้งลูก
โอเคน่าโอเคน่าใช่
งั้นอีก5 นาทีพอเนาะ
ยังไม่สุดยังไม่สุด
อะไรนะอะไรไม่สุดอะไร
ยังไม่สุดนั่นนี่ย่า
ไม่สุดมันเราไม่ได้อึนะลูกถึงได้บอกว่าเราไม่สุดนี่เกลเล่นมุกอีกแล้ว
ใช่
หัดเล่นมุกเนาะ
ใช่หัดเล่นมุกมากเลยเกล
หนูเกลต้องบอกว่าเรายังลดไม่เสร็จไม่ใช่ไม่สุดไม่สุดนั่นอึแล้วลูก
พ่อบอกให้ลดตรงกลางมันใช่ไหม
ตรงโคนต้นน่ะลูกตรงโคนต้น
ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อตรงนี้ไหม
ตรงโคนต้นตรงโคนต้น ถ้ากลายเป็นรถที่ใบมันอ่ะกระถางมันเล็กใช่ไหม มันก็กระเด็นออกนอกต้นหมด
โอเค เหลืออีกประมาณนึงก็ ลดแค่ดูไกลอยู่นะคนเท่านั้นอาจจะลดอันนี้ได้โอ้ย
นี่อันนี้เรายังไม่ได้ปลูกเลยบอนกระดาษนะลูกค้าถามบ่อยแต่เราไม่มีเวลาปลูก
ใช่ แต่ก็ยังดีที่มีบอลกระดาษอีกประมาณนึงก็คืออันนี้
พอแล้วน้องกายพอแล้วดีกว่ามั้งเพราะว่า5
ตอนนี้
นาทีน่าจะหมดแล้วแหละ
โอเคหนูว่ารถอันนี้สุดเลย
เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นเราค่อยมาลดกันใหม่ดีกว่าเนาะ
โอเคเก็บกันเลย
อ่ะมากายมาทางนี้ลูก เกล bye bye ก่อน bye bye ก่อนนี่ทางนี้ทางนี้หันมาทางนี้ดิเกลเล่นมุกตลอดเลยอะแบบฮามาก มา bye bye ก่อนเร็ว bye bye ก่อนพอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ งั้นวันนี้มาผ่านทางนี้
บ๊ายบายนะครับพอกันแล้วนะติดตามตอนต่อไปก่อนแค่นี้ก่อนนะ
มา bye bye ก่อนวัน นี้แค่นี้ก่อนเนาะ วันนี้แค่นี้ก่อนเนาะน้องเกลเนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
ติดตาม
เรามาเล่นกันใหม่เนาะ
โอเคติดตามตอนต่อไปนะคะผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำอะไรดี พรุ่งนี้เราปลูกต้นไม้มั้งไหมวันนี้รดน้ำต้นไม้แล้ว
ใช่
เราปลูกต้นไม้ให้เพื่อนๆดูมั้งไหม
ใช่ใช่ครับผม
อ้าวงั้นพรุ่งนี้พ่อสอนปลูกต้นไม้ดีกว่าเนาะ
โอเค
โอเคพรุ่งนี้เรามาปลูกต้นไม้กันเนาะ
แล้วพอมันโต กลายเป็นเด็กแล้วเราก็ค่อยรดน้ำต้นไม้ใช่ไหม
อ่ะงั้นวันนี้ลาไปก่อน bye bye ก่อนครับลูก
โอเคบ๊ายบายติดตามตอนใหม่นะคะผมติดตามตอนใหม่นะบ๊ายบาย
bye bye น้องเกล bye bye ก่อน น้องเกล น้องเกล bye bye ไม่สนแล้วน้องเกลจะรดน้ำต่องั้นพี่กาย bye bye
บ๊ายบายครับติดตามตอนต่อไปครับผม
โอเคครับ ครับเจอกันพรุ่งนี้ครับเจอกันปลูกต้นไม้ครับพรุ่งนี้ครับ
บ๊ายบาย
bye bye อันนี้คือ จุดจบสายแข็งนะครับ จุดจบสายแข็งนะกายดู นี่คือจุดจบสายแข็งนะครับ เมื่อเย็นยังวิ่งรดน้ำต้นไม้อยู่เลยนั่งรถมาไม่กี่นาทีเรียบร้อยเลยครับจุดจบสายแข็ง